ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กรมการพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนงบประมาณการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนสำหรับเขตตรวจราชการให้จังหวัดขอนแก่น เพื่อดำเนินโครงการเสริมสร้างพลังกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หลักการทำงานเคียงข้างประชาชน ก้าวไปด้วยกัน ความใกล้ชิดเป็นญาติอย่างยิ่ง โดยใช้กลยุทธ์UNSIT สู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน U Understand N Nearly S Simply I Implementation T Teams UNSIT จังหวัดขอนแก่นพวกเราไม่เคยนั่งอยู่กับที่ เราขับเคลื่อนงานด้วยความเข้าใจและใกล้ชิดชุมชน วางแผนงานให้เป็นเรื่องง่ายด้วยความร่วมมือร่วมใจกันในทีม จนก่อเกิดเป็นผลการขับเคลื่อนดำเนินงานทั้ง 26 อำเภอ สำหรับผลการดำเนินงานที่เป็นต้นแบบ Best Practice ของจังหวัดขอนแก่นมีดังนี้ กลุ่มอำเภอที่ 1 ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น เป็นต้นแบบ Best Practice ในการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
เรื่องการบริหารหนี้ของตำบลศิลานะคะตำบลศิลากู้มีบ้านห้วยชันปานินแดดเดียว1กลุ่ม บ้านศิลาหมู่1หมู่18หมู่28นะคะ กู้ทำกลุ่มร้อยมาลัย1กลุ่ม ทุกคนจะพร้อมนะคะ ก็ จะพากันเตรียมตัวใช้หนี้โดยไม่ให้เกินกำหนดเลยนะคะ กลุ่มไหนที่ใช้แล้วก็จะลงสลิปให้ดูว่าตรงนี้กลุ่มนี้ได้ไปใช้แล้วนะคะ ถึงเวลาเราจะพร้อมกันหมด โดยที่ไม่ได้ติดขัดเรื่องการไม่ชำระหนี้เลย ถือว่าตำบลศิลามีความพร้อมเพรียงเรื่องการชำระหนี้ได้ดีเยี่ยมมากค่ะ
กลุ่มอำเภอที่ 2 ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ เป็นต้นแบบ Best Practice ในการดำเนินกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัวขยายผลสู่ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ในพื้นที่ตำบลเข้มแข็งตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ภายใต้การกำกับดูแลของนายกองโทพิชัยวันตาในอำเภอหนองเรือ ดำเนินการปลูกผักสวนครัวรอบสนามหนองฮวกรวมจำนวนกว่า 30 คน ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะณบ้านโพตากหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านผือ เป็นการขยายผลการปลูกผักสู่พื้นที่สาธารณะตามแนวทาง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน อย่างแท้จริง กลุ่มอำเภอที่ 3 ตำบลท่าศาลาอำเภอมัญจาคีรี เป็นต้นแบบ Best Practice ในเรื่องกองทุนชุมชน
มัญจาคีรีค่ะเด่นในเรื่องของกองทุนชุมชน สนับสนุนครัวเรือนตกเกณฑ์จปทนะคะกองทุนชุมชนนี่ ของเรามีอยู่2กองทุนค่ะกองทุนแรกก็คือกองทุนจาก การทอดผ้าป่าขององค์กรสตรีอำเภอมัญจาคีรีนะคะส่วนกองทุนชุมชนกองทุนที่2นะคะก็คือในเรื่องของ องค์กรสตรีค่ะเป็นองค์กร ขับเคลื่อนในเรื่องของพลังบวรต่อบุญเพื่อหนุนคนมัญจาคีรีนะคะซึ่งได้ลงพื้นที่ในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งตรงนี้ค่ะบรรจุใส่ถุงยังชีพมอบให้กับครัวเรือนยากจนในทั้งตำบลนะคะ
กลุ่มอำเภอที่ 4 ตำบลโนธาตุอำเภอหนองสองห้อง เป็นต้นแบบ Best Practice ในเรื่องช่วยเหลือครัวเรือนยากจน โดยส่งเสริมให้ครัวเรือนนำปลาตะเพียนมาปล่อยในคลองไส้ไก่ของศูนย์ผู้นำจิตอาสา ดังเช่นครัวเรือนนางมลิวันคิมเข็มโดยศูนย์วางเป้าหมายร่วมกันกับครัวเรือนว่าในอีก1 ปีข้างหน้า จะนำปลาตะเพียนที่เลี้ยงไว้มาแปรรูปเป็นปลาส้มไร้ก้าง และให้พื้นที่ศูนย์สำหรับปลูกผักเพื่อนำไปขายสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้น UNSIT สู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืนจัดทำโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น